ค่ะ
มาดูเรื่องคุณทักษิณนะวิบากกรรมคุณทักษิณนะครับวิบากกรรมลูกสุดท้ายนี่ต้องจ่ายภาษี หมื่นเจ็ดพัน
หก
หกร้อย
หกร้อยล้านเนี่ยนะฮะโอ้โหมหาศาลนะฮะเราจ่ายสักหมื่นเจ็ดพันบาทนี่เราก็ร้องแล้วนะฮะ
ร้อยล้าน ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้โดน หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทนะครับเป็นภาษีฮะตอนนี้สรรพากรเนี่ยกำลังเร่งสืบทรัพย์นะก็ต้องสืบทรัพย์ในประเทศแต่ว่าสืบทรัพย์ในประเทศเนี่ยคุณคิดว่าจะเจอไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคุณทักษิณนี่อย่าลืมว่าเขาหย่ากับคุณหญิงพจมานแล้วนะเอ่
ก็ ใช
อแล้วก็เขาผ่องถ่ายธุรกิจไปให้ลูกให้เต้าหมดแล้วผมไม่รู้ว่าการสืบทรัพย์เนี่ยมันจะสืบไปถึงผู้สืบสันดานอะไรต่ออะไรไหมในแง่ของกฎหมายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือการสืบทรัพย์ที่ต่างประเทศเพราะว่า Forbes เนี่ยเขาลงว่าธุรกิจของคุณทักษิณเนี่ยที่ทำเงินงอกเงยมา เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากธุรกิจใหญ่ๆอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่อังกฤษ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ดูไบ
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่แอฟริกานะฮะเขามีเหมืองอยู่ที่อังกฤษเขาก็ทำสตาร์ทอัพเรื่องสุขภาพ
อือฮึ ค่ะ
มันก็มีเงิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะสืบทรัพย์ไปถึงต่างประเทศหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มาก
อืม
ใหญ่พอที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยหวั่นไหว
โอ้โห
ใช่ไหม
ละส่ำไหมล่ะพี่
เออเพราะช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งเนี่ยพวกบ้านใหญ่เขาย้ายกันไงเขาย้ายพรรคตอนนี้พรรคสีน้ำเงินเนี่ยเขาคึกคักนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวพวกสุพรรณบุรีนครปฐมก็จะห่อผ้าห่อผ่อนย้ายไป
อืม
นะฮะแต่ว่าเกิดข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าเช้าวันศุกร์เนี่ยกลุ่มปากน้ำฮะกลุ่มม้าทองคำ
ค่ะ
ค่ะ
ปากน้ำฮะของคุณวัฒนาอัศวเหมเนี่ย
ค่ะ
นะโดยนำโดยคุณอัครวัฒน์อัศวเหมเนี่ยพาทีมปากน้ำทั้งหมดเนี่ยนะครับนะฮะย้ายเข้าพรรคเพื่อไทยเฉยเลยฮะเออ
อืม อ่ะ
แสดงว่าคุณทักษิณนี่ยังมีของอยู่นะ
ก็ยังมีของอยู่
ยังมีของอยู่นะ
อ่าเพราะว่าบรรดาสสหลายๆคนนะที่เป็นคนกลุ่มเก่าไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์หรือว่าคุณอิสสุริยะก็ยังอยู่ไงก็ยังอยู่
ฮะ อ่าสุริยะ อืม ไม่แน่นะว่าจะอยู่ต่ออีกแค่ไหนนะฮะเพราะว่าพรรคเพื่อพรรคภูมิ
พี่เขาอุตส่าห์ให้ตำแหน่งเป็นไอ้นี่แล้วนะเป็นแบบคนอะไรนะเป็นหัวหน้าขบวนคณะคณะเลือกตั้งแล้วนะเออผู้อำนวยการใช่ค่ะ
เอ่อ เอ่อผู้อำนวยการเลือกตั้งเอ่อเดี๋ยวคุณดูแล้วกันเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยนี่เขาขยับใหญ่มากนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเขาขยับใหญ่มากเพราะว่าผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยหลังๆมาพูดเรื่องยุบสภาบ่อยฮะแต่ขู่พรรคเพื่อไทยไม่พรรคเพื่อไทยก็ไม่สะเทือนหรอกเขาอยากให้ยุบสภาอยู่แล้วแต่ขู่พรรคประชาชนน่ะแน่นอนเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาอยากให้ยุบสภาตอนสามสิบเอ็ดมกราคมมันจะได้ผ่านรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ รัฐธรรมนูญอ่ะ
อ่าผ่านการแก้รัฐธรรมนูญเบื้องต้นเนี่ยไปก่อนแต่ถ้ายุบสิบสองธันวาเปิดสภาปุ๊บยุบเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันจะไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
มันจะไม่ได้เลยนะฮะเท่ากับโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยโหวตฟรีคุณอนุทินเนี่ยได้ฟรีฮะได้ของฟรีนะฮะก็จะกลายเป็นว่าคุณไอติมบอกว่าถ้าคุณอนุทินยุบสภาสิบสองธันวาเนี่ยเป็นการผู้รับเหมาทิ้งงาน
อืม ค่ะ
อืม
นะ
ค่ะกลับมาที่เรื่องคุณทักษิณค่ะพี่
ไม่รับ นะฮะ อ่ะ นี่เราไปเรื่องอะไรฮะเนี่ย
กลับ กลับมาที่เรื่องคุณทักษิณค่ะพี่
เรื่องคุณทักษิณนะ อ่ะคุณทักษิณมาดูต่อคุณทักษิณนะฮะอย่างที่บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยโดนพายุหนักๆสามลูกในปีนี้นะ
ค่ะ
การกลับเข้าไปติดคุก
ค่ะ
แล้วกำลังจะยื่นเพื่อที่จะขออภัยโทษนะแต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันไปไปไปตามกระบวนการอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกพอเจอระเบิดลูกสองเจอหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปเนี่ยคุณชูวิทย์บอกนี่เป็นเป็นแผนสกัดคุณทักษิณหรือเปล่า
อืม
อืม
ไม่ให้คุณทักษิณเนี่ยออกมา
อืม
แล้วไม่ให้คุณทักษิณเนี่ยไปช่วยหาเสียงด้วย
ค่ะ
ออกมาก่อนเลือกตั้งไม่ได้อ่ะ
เออออกมาก่อนเลือกตั้งไม่ได้นะฮะการที่อัยการสูงสุดอุทธรณ์คดีหนึ่งสองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเมืองไหม
ค่ะ
นี่คุณชูวิทย์เขาตั้งคำถามอย่างนี้นะแต่พอเจอลูกสามไปเนี่ยคุณชูวิทย์ไปไม่เป็นเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกสามก็คือต้องไปเสียภาษี หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อือหือ
ก็เลยทำให้คุณทักษิณตอนนี้เนี่ยนะฮะลูกสาวเนี่ยบอกเลยว่าพ่อเครียดมากนะฮะ
อยากจะให้คุณพ่อเนี่ยเข้าร่วมโครงการทำนาวาวัง เออลักษณะก็คือเป็นโครงการโครงการเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ
เอ่อ ธรรมะเหรอ
ธรรมะแล้วก็มีโครงการพุทธนวัตกรรมธรรมนาวาวัง
คือต้องใช้ธรรมะบำบัดแล้ว
เออ
ว่าอย่างนั้นนะฮะ
เพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์ แล้วก็ผู้ต้องขังให้ถึงแก่นแท้ของศาสนาขัดเกลาจิตใจ แล้วก็นำนำคำสอนมาสู่การลงมือเพื่อสิ้นทุกข์
โอ้โห
โอ้โหนี่
อ่า
เหมือน ชีวิตนี่จะมาถึงบั้นปลายแล้วไม่เอาอะไรแล้วนะฮะ
ช่วงสงบสุขเหรอ
จริงหรือเปล่าไม่ทราบได้เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยนะฮะก็ไม่เคยหยุดเลย
เออ เอ้ยแต่
คุณคุณคุณเขาไม่เคยหยุดเลยนะ
แต่ว่าพอ
ที่เขาหยุดเนี่ยเพราะเขาโดนเข้าไปอยู่ในคุกนะเขาเพราะเขาไปอยู่ในเรือนจำนะ
อ่าเพราะอยู่ในเรือนจำมันก็เลยไม่ค่อย แต่ว่าลูกสาวเขาอะขยันไปเยี่ยมนะแล้วก็มีข่าวทุกอาทิตย์เลยนะพี่
โอ้เยี่ยมสองวันทีหนึ่งสองวันทีหนึ่งนะสลับกันไป
สลับกันไปอืม
เออ
แล้วก็ ถามเรื่องการเมืองว่าจะเอาไงต่อ
ค่ะคุณแพทอง
ค่ะ
อ่ะคุณแพทองธารเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองถอยออกมาจากการเมืองเยอะมากๆแล้วแทบจะถอยทั้งหมดแล้วก็ปล่อยให้พรรคเขาลุยไปก็คงต้องดูแลจิตใจคุณพ่อคุณต้องไปดูภาษาร่างกายหน้าตาเนี่ยคือเหนื่อยหน่ายมาก
ธาร อืม
คือท้อแท้เหนื่อยหน่ายสุดผมคิดว่า เขาให้สัมภาษณ์หลังจากไปเยี่ยมคุณพ่อออกมาถูกไหมฮะการเข้าไปเจอคุณพ่อแล้วก็แสดงว่าได้ส่งต่อความเหนื่อยหน่าย
ค่ะ
อืม
ความยอมแพ้หรือเปล่าไม่ทราบได้นะฮะเพราะผมดูสีหน้าคุณแพทองธารเนี่ยเหมือนกับยอมแพ้แล้ว ดูนี่บอกเลยว่าหน้าตานี่บอกว่ายอมแพ้แล้วไม่รู้ว่าคนในคุกเนี่ยเราไม่ได้เห็นไงว่าเขาจะรู้สึกยังไง
อืม ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ของคุณแพทองธารจะออกมาให้สัมภาษณ์อะทนายคุณวิญญัติชาติมนตรีอะคือเข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณก่อนนะ
อืม ฮะ
คุณวิญญัติออกมาแล้วนักข่าวถามเรื่องนี้ว่าเนี่ยโดนคดีหลายๆอันเนี่ยยังไงเขาบอกว่าคุณทักษิณยังสู้นะคือคุณทักษิณอะยอมรับชะตากรรมใช้คำนี้นะคือเขาบอกว่าคุณทักษิณยอมรับชะตากรรมสิ่งที่ศาลกำหนดมาให้แต่
โอ้โห อืม
ก็พร้อมที่จะสู้ทุกคดี
อ่าแต่ว่าคุณสู้ไม่ได้แล้วศาลฎีกาแล้ว
ค่ะ
ศาลสุดท้ายแล้วเรื่องภาษีคุณสู้ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองคุณยังสู้ต่อได้คำถามคือคุณทักษิณจะทำยังไงต่อจากนี้ไป
อืม
ถ้าคุณทักษิณยังเล่นการเมืองอยู่โดยอยู่เบื้องหลังอยู่
ค่ะ
จะเอาใครมาเป็นแคนดิเดตนายกเพราะว่าคุณคุณอนุทินนี่เขาเปิดทั้งเอกนิติทั้งคุณสุปจีนะตัวเขาด้วยนะเปิดทั้งทั้งที่ยังไม่ได้คุยกับเขาก่อนเลยนะ
อนุทิน ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่คุณทักษิณเนี่ยจะเอาใครฮะลูกเขยเหรอลูกเขยฮะ
ค่ะ ลูกเขยตอนแรกก็ดูเหมือนจะ
เออ
ไม่ได้จบรับนะพี่
ค่ะ
เออ
ก็ดูจะไม่ได้จะทำจะเอานะ
โอ้ เจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยเขาจะกล้าทำเหรอฮะ
อืม
เพราะว่าการลงมาเล่นการเมืองเนี่ยมันเหมือนกับการต้องโดนขุดอะ ต้องโดนขุดนะฮะแล้วก็ต้องเล่นให้สุดทางโดยมีคุณทักษิณคุมอยู่เนี่ยคุณมั่นใจคนคุมไหมคนคุมเนี่ยจะเข้าพวดไหม <laughs> คุมผิดจังหวะไหมนะฮะดิวมาอีกแบบหนึ่งมาพูดอีกแบบหนึ่งไหมเนี่ยนะฮะ
เออ อ่าอ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณต้องดูว่าคุณทักษิณจะไปยังไงต่อแต่ว่าโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยเลือนลางแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงก็ถูกตัดไปเป็นหมื่นล้านนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วบ้านใหญ่ก็ออกไปหลายคน
อืมค่ะ
แล้วก็พักอยู่ในช่วงการฟื้นฟูและคุณอนุทินเนี่ยก็ฟิตมากนะฮะ <laughs> และพรรคประชาชนเนี่ยแน่นอนกระแสเข้ามาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณดูต่อว่าคุณทักษิณเนี่ยจะเอายังไงนะคุณวิญญัติบอกว่าสู้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แต่ผมดูสีหน้าท่าทางลูกสาวแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่เอาแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะคุณต้องลองดูฮะดูต่อไปนะครับ